วันนี้นะคะกลุ่มของพวกเรานะคะจะมาทดลองเรื่องกังหันไฟฟ้าสถิตนะคะ โดยนะคะกังหันไฟฟ้าสถิตเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่แสดงถึงพลังของไฟฟ้าสถิตที่หลักแหลมตัวหนึ่งแทนที่จะใช้ลูกโป่งดูดเศษกระดาษเล่นนะคะ ที่เห็นทั่วๆไปนะคะ เดี๋ยวเราขอแนะนำสมาชิกก่อนนะคะ ดิฉันนางสาวกมลวรรณ ม่วงมุกค่ะ และคนต่อไปนะคะคือนางสาววิภารัตน์จันทร์สงครามค่ะ คนต่อไปนะคะคือนางสาวธนพันธ์โรจน์สว่างค่ะ
สวัสดีค่ะ
และตากล้องมือโปรของเราค่ะคือนางสาววรัญญาสุขใจค่ะ เดี๋ยวเรามีวิธีทำโดยมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ 1. ดินสอเหลาปลายแหลมๆค่ะ ต้องแหลมๆนะคะ เพื่อจะใช้ในการปั่นนะคะ 2. ลูกโป่งค่ะ ลูกโป่งที่ซื้อตามตลาดนัดนะคะ ก็คือลูกละบาทนะคะ ตามร้านค้าก็มีนะคะ 3. คือดินน้ำมันค่ะ ดินน้ำมันก็ขอเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ 4. กระดาษเพื่อตัดเป็นกังหันกระดาษค่ะ โดยเราจะมีวิธีตัดดังนี้ค่ะ พูดได้พูดได้
นี่นะคะเราก็จะตัด
เสียง
เราก็จะเริ่มการตัดแล้วนะคะ ก็คือตัดในแนวนี้ค่ะ
เสียงด้วย
ในแนวนี้เลยนะคะ ตัดเลย
ตรงมากเลยอะ
มันก็จะได้ออกมาในแนวนี้ แบบนี้นะคะรูปแบบนี้ เราก็ต้องทำให้มันเป็นแบบรูปกังหันแบบนี้ค่ะ
แล้วมันก็จะได้
อย่างนี้มันก็จะได้อย่างนี้นะคะ
จะได้อย่างนี้นะคะ
นี่
วิธีการทำนะคะก็คือ 1. ตัดกระดาษเป็นรูปกังหันกระดาษ
นี่ไง นี่ไงคะ เห็นไหม
2. นำดินสอปักลงไปในดินน้ำมันค่ะ ก็คือต้องใช้ตูดปักนะคะ แล้วเอาปลายแหลมขึ้นนะคะ 3. นำกังหันกระดาษวางลงบนปลายดินสอค่ะ
ปักเลยค่ะบี ปักเลย
เยี่ยมค่ะ 4 ค่ะ เป่าลูกโป่งนะคะ แล้วก็นำมาถูกับเพื่อนโดยมีการสาธิตดังนี้ค่ะ
เป่าสิ บี
ฮะ
จะเคยเรียนไฟฟ้าสถิตไหม
ไม่เคยเรียนเลย
จะทำยังไง ครูสั่งให้ทำนะ
ลองก่อนไหม
เราทำยังไงอะ
ไม่รู้อ่ะ
มันจะเริ่มต้นยังไง มีกรรไกร มีกังหัน มีดินสอ มีแค่นี้เนี่ยจะทำยังไง
ลองถูดูดิ
ลองถูนะ
อ่า
ถูแล้วนะ
เนี่ย อ่า
ลอง
หน้าฉันฟินมากเลยใช่ไหม
ฟินใช่ไหม
มากเลย
สนุกมากเลยเหรอ
สนุกมากเลย
โหจอยทำไมผมเขาตั้งอย่างนี้ล่ะ
ฉันไม่ได้สระผมมาหลายวันแล้ว
เป็นรังแคปะเนี่ย
ใช่เลย
บ้าจริง
ไม่บ้าแล้ว
บ้านไม่มีน้ำประปา ลอง
ลองเลย
อุ้ยทำไมมันหมุนน่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
โอ๊ย
อุ้ย
บ้าจริง
สองชั่วโมง
อุ้ยทำไมสิ มันน่าตื่นเต้นมากเลยนะ
ชอบมากเลยเธอหมุนเยอะๆฉันชอบ
เอาไปสิ เบาสิเธออย่าโยกหัวแรงสิลูกโป่งมันแตกจะทำยังไง นี่ลองดูนะลองดูนะ ดู เฮ้ยมันเป็นได้ยังไงอะอย่างงี้
ใช่ไหมกูรู้ซะแล้วแหละ
อย่าเพิ่งสิเขาอยู่ไหนก็ไม่รู้นะเข้าห้องน้ำหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เขาบอกว่าเขาปวดท้องนะ
สงสัยจะอึดหนักเลย
สรุปนะคะ จากการทดลองที่เพื่อนๆทดลองไปเมื่อกี้นะคะ ก็พบว่าวัตถุนะคะอย่างแรกนะคะ ที่มันไม่หมุนนะคะ จากการที่ลูกโป่งนะคะ ยังไม่ไปเสียดสีกับผมนะคะ จะมีสภาพเป็นกลางค่ะ เป็นกลางทางไฟฟ้าและเมื่อนำมาถูกับเส้นผมของคุณบีแล้วนะคะ ก็จะพบว่า ลูกโป่งกับเส้นผมนะคะ เกิดการแลกประจุกัน โดยที่ลูกโป่งนะคะ มีประจุเป็นลบ เพราะเราเอานำเอาไปเปรียบเทียบกับหนังสือใน คู่มือหนังสือในม.5 ม.6 นะคะ ในเรื่องของไฟฟ้าสถิตค่ะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย อย่าเพิ่งจบก่อนก็ได้ ไฟ
ไฟฟ้าสถิต